สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้ในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ในคลิปนี้นะคะอาจารย์โอจะมาดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะ หรือไพ่ทาโร่นะคะ <coughs> คนละหนึ่งคำถามนะคะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะด้วยไพ่ยิปซีค่ะ คนละหนึ่งข้อนะคะ ไพ่ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ ดูเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ มีค่าครู ทักแชทมาได้นะคะ ดูไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ แต่สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ สำหรับข้างหน้านี้จะไม่ดูสัมผัสจิต ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษา มาค่ะ คนแรกนะคะ คุณอ๋อ สี่สิบสาม ตอนนี้แฟนชื่อน้ำยังรักเราอยู่ไหมคะ ถามว่าเขายังรักเราอยู่ไหมนะคะ เขาก็รักนะคะ แต่ว่ารักในแบบที่ว่า อืม สนุกสนานเฮฮา หรือว่ารักในแบบว่ามาร่วมสุข แต่ก็ไม่ได้มาร่วมทุกข์นะคะ อ่า แอนนี่บราวน์นะคะ คุณแอนนี่บราวน์สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อน แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตปิดผ้าม่านแป๊บหนึ่งนะ ไฟส่อง แดดส่องหน้า แดดมันส่องนะคะ มาค่ะ เอ่อ คุณอิ๋ม สิบสี่ อยากรู้เรื่องการศึกษาค่ะ การศึกษานะคะ อาจจะมาถามเรื่องการเรียนการศึกษาเหมือนมีคู่แข่งเหมือนกับว่าเรา เราแข่งกับคนอื่นเรียนนะคะ ก็สู้ๆนะคะ เหมือนกับว่าต้อง ต้องมีคู่แข่งในการเรียนรู้นะ ในการเรียนด้วยกันเนี่ย เหมือนแข่งกับเพื่อนเรียนนะคะ แชร์ แชร์แล้วค่ะ ยุ้ยโสด วันนี้คนชื่อคลิปได้รับพัสดุจากเรา เขารู้สึกอย่างไรคะ เขารู้สึกดีกับคุณมากเลยค่ะนะคะ มองว่าคุณเป็นคนดีคนแบบว่าใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อศศิวิมลอายุ ยี่สิบสี่ ชีวิตเป็นไงบ้าง เอ่อ แชร์แล้วเข้าใจค่ะคุณ แต่ว่าหมายถึงว่าเวลาอาจารย์โอ้ดูเนี่ยค่ะ ดูดวงเนี่ย เราจะไม่ดูภาพรวมนะคะ คืออาจารย์จะดูแบบว่าเป็นเฉพาะข้อที่ ถามเป็นเฉพาะเจาะจงนะคะ อย่างเช่นการงานการเงิน ความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษานะคะ อยากจะรู้เรื่องอะไรเจาะลึกมาเลยนะคะ อย่างนี้จะได้คำตอบที่ชัดเจนชัดเจนกว่านะคะ ถ้าเกิดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ว่าแบบว่า อืม ดูไปแล้วดวงไม่ดีจะรับได้ไหม ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไร อะไรอย่างนี้เนาะ คุณแอนนี่มาขอบคุณค่ะ พี่เพชรน้องกาแฟนะคะ การเงิน การเงินเหมือนต้องอาศัย ความฉลาด ความรู้ความสามารถนะคะ หรือว่าได้จากผู้ชายที่เป็นผู้นำ แล้วอาจจะเป็นผู้นำครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ คุณถามการเงินสั้นๆ อาจารย์ตอบได้ว่าการเงินอาจจะมาจากผู้ชายที่อายุมากกว่า หรือว่าผู้ชายที่มีลักษณะเป็นผู้นำนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าหรือหัวหน้าครอบครัวก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ กัปตันและซันจะกลับมาคบกันอีกไหม ไม่มีผู้แชร์ขึ้นนะคะ ขออนุญาตไม่ตอบนะคะ จนกว่าจะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นนะคะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ก่อนเป็นค่าครูนะคะ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมานะคะ คนละหนึ่งคำถามนะคะ ต่อหนึ่งรายการต่อต่อหนึ่งเพจนะคะ คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ไม่ว่าจะกี่แชร์นะคะ คนละกี่แชร์ก็ได้นะคะ แต่ว่า รายการละหนึ่งคำถามนะคะ เมื่อกี้อาจารย์ทำกับอาจารย์ท็อปไปแล้วนะคะ รายการสหวิทยาโหรา อันนี้เป็นรายการที่สองนะ คือรายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิพยากรนะเพจนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปต่อที่เพจยิปซีโอสิริกรนะคะ ถามได้เพจละหนึ่งคำถามนะคะ เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ วินาทีจะหมดเวลาแล้วนะคะ แชร์แล้วกัปตันและซันจะกลับมาคบกันอีกไหม คือคือหมายถึงคุณกัปตันกับคุณซันจะกลับมาคบกันอีกไหมใช่ไหม อ๋อไม่ผิดหวังค่ะ ไม่กลับมาคบกันนะคะ เวลาหมดแล้วนะคะ ขออนุญาตจบรายการนะคะ ขอบคุณค่ะ